มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แซบไม่แผ่ว แมท ภีรนีย์โผล่เรียกพ่อตากลางไอจี เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆ และสาวๆ กรี๊ดหนักมากนะคะ หลังเจ๊กุ้ง เจ้าของห้างทองหวังเงินไทย ซึ่งเป็นห้างทองของคุณแม่ของเกรทวรินทร์นะคะ ประกาศตามหาลูกสะใภ้ให้กับลูกชายค่ะ โดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าประกาศตามหาลูกสะใภ้จ้า เปิดรับสมัครลูกสะใภ้คนโตค่ะ ใครได้ใจลูกชายแม่กุ้ง รับเซตนี้เลยค่ะสร้อยคอ 20 บาท สร้อยข้อมือ เบนซ์ตุ้งติ้งถุงทองลงยา 10 บาท สร้อยข้อมือเบนซ์แพร 10 บาท แต่ใครอยากซื้ออยากได้เซตนี้ ติดต่อเจ๊กุ้งได้เลยจ้า ล่าสุดนะคะทางด้านกู๊ด KPN น้องชายของเกรทวรินทร์นะคะ ได้ออกมาโพสต์รูปภาพพร้อมอวยพรวันเกิดคุณพ่อ ผ่านทางอินสตาแกรมทางด้านแมท ภีรนีย์โผล่แสดงตัวอยากเป็นสะใภ้ร้านทอง เข้ามาอวยพรด้วยว่าสุขสันต์วันเกิดค่ะ สามีแม่กุ้ง พ่อพี่เกรทพี่กิฟพี่กู๊ดพ่อตาดิฉัน แซบไม่แผ่วค่ะ แมท ภีรนีย์โผล่เรียกพ่อตากลางไอจีขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ